หน้าฝนไม่หยุดค่ะ ถมที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เที่ยวมีงานต่อไม่รอแล้วนะ สวัสดีค่ะ พบกับยุทธนารถขุดนะคะ วันนี้นะคะก็มาถมที่ให้เจ้าของนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ เที่ยวนะคะ แค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เที่ยวก็จะได้พื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ เพราะเราใส่จำนวนเยอะมากนะคะ สามารถติดต่อให้พวกเราได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า แปด แปด สอง แปด เก้า นะคะ อยู่ที่ตำบลพระซอง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะคะ งานเล็กงานใหญ่ให้มาคุยกันก่อนเนาะว่าจะราคาแค่ไหนหรือต้องทำแบบไหนนะคะ สามารถติดต่อพวกเราได้นะคะ เป็นราคาเป็นกันเองเนาะ แล้วก็เต็มใจเต็มคัน อ่า เต็มกล่องด้วยนะคะ ฝากอีกครั้งค่ะ กดไลค์ กด กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ยุทธนารถขุดนะคะ อยู่ที่นครพนมนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า แปด แปด สอง แปด เก้า ค่ะ ติดต่องานมาได้เลยค่ะ สวัสดีวันหยุดวันพืชมงคลค่ะ